อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับอ่านภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ เรามาทบทวน ต่อจาก คาบที่แล้วนะคะ เราเราอ่านกันในเรื่องสีกันใช่ไหมคะ คาบที่แล้วเรามาต่อกันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยทบทวนของคาบนู้นว่าเราอ่านสีอะไรมาบ้างอ่ะให้เด็กๆดูเลย รูปแรก รูปแรกเป็นรูปอะไรคะ อ่ะรูปแรกเป็นรูป ส้มใช่ไหมส้มภาษาอังกฤษ ว่าอะไรคะ orange orange สีส้ม orange อ่ะสะกดตามนะคะ O R A N G E orange ส้ม orange ส้ม ออ orange ส้ม อ่า orange แปลว่าสีส้มนะคะเด็กๆ อ่าต่อไป สีนี้นะคะ ดอกไม้นี้จะเป็นสีนี้เลย สีนี้คือสีอะไรคะ สีม่วง อ่า p p purple p p purple สีม่วง อ่ะ P U R P P L E purple purple สีม่วง P P purple สีม่วง อ่า ถ้าเราสะกดนะคะ U กับ R ออกเสียงเออ P เออ P P L E P purple สีม่วง อ่า เด็กๆจำนะคะ purple สีม่วง อ่า ต่อไปชุดรำชุดนี้เป็นสีอะไรคะ สีชมพู ภาษาอังกฤษว่า pink pink p p pink อ่า สะกด pink p I N pink สีชมพู P I N K pink สีชมพู เก่งมากค่ะเด็กๆ อ่า คราวนี้นะคะ สีนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ อ่ะ สะกดตาม b b brown สีน้ำตาล b b brown สีน้ำตาล B R O W N brown สีน้ำตาล B R O brown สีน้ำตาล อ่า brown แปลว่าสีน้ำตาลนะคะ เด็กๆ อ่าดูสีสุดท้ายสีอะไร สีนี้ดำปีเลย อ่า สะกดตามนะคะ B L A C K black สีดำ B L A K black สีดำ B B black สีดำ อ่าเรามาทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ orange สีส้ม orange สีส้ม purple สีม่วง purple สีม่วง pink สีชมพู pink สีชมพู brown สีน้ำตาล brown สีน้ำตาล และ black สีดำ black สีดำ อ่ะ คราวนี้คุณครูโบจะออกเสียงให้นะคะ ออกเสียงคำศัพท์ แล้วให้เด็กๆเนี่ยพูดเอาเองเลยว่าแปลว่าสีอะไรโอเคไหม อ่ะเด็กๆพร้อมนะ พูดดังๆนะคะ orange อ่า เด็กๆพูดเลย orange สีอะไรคะ เก่งมากค่ะ ต่อไป purple สี purple สี โอเคค่ะ ต่อไป pink สีอะไรเอ่ย pink อ่า เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปเลยค่ะ brown brown อ่า และตัวสุดท้าย black black อ่า เก่งมากค่ะเด็กๆ อ่า ต่อไปเรามาทบทวนของคาบที่แล้วนะคะ ทบทวนเรื่องสีเหมือนเดิม อ่ะ ทบทวนคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องสีไป เด็กๆได้ไปฝึกท่องฝึกอ่านกันหรือเปล่า อ่า คำแรก คำว่าอะไรคะ สีอะไรเอ่ยนี้ที่ครูโบระบายอยู่สีน้ำเงินหรือสีฟ้านะคะ อ่ะ b b blue สีฟ้า ทบทวนก่อนนะคะ B L U blue สีฟ้า อ่า คำต่อไป white สีขาว V I T white สีขาว อ่า คำต่อไป red R E D red สีแดง Red สีแดง อ่าดูกล้วยเลยค่ะ Y Y yellow สีเหลือง Y E L yellow L O L yellow สีเหลือง อ่า สีสุดท้าย ก ก green สีเขียว กร E N green สีเขียว กร E N green สีเขียว อ่ะ คราวนี้ครูโบจะออกเสียงคำศัพท์แล้วก็ให้เด็กๆอ่านสีออกมาเหมือนเดิม โอเคไหมคะ อ่ะ พร้อมไหม อ่ะ เริ่มเลยนะคะ blue สีอะไรคะ blue อ่า เก่งมากค่ะ ต่อไป white สี white สี โอเคค่ะ ต่อไป red สีอะไรเอ่ย red สี อ่า ต่อไปนะคะ yellow yellow อ่า เด็กๆพูดเองนะคะ อ่า และสีสุดท้าย green สีอะไร green สีเขียว เก่งมากค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่าสำหรับอ่านภาษาอังกฤษวันนี้ คุณครูก็ให้เด็กๆฝึกอ่านเสร็จแล้ว สิ่งที่เด็กๆควรทำต่อไปนะคะก็คือ ฝึกอ่านกับผู้ปกครองที่บ้านก่อนนอนทุกคืนเลยคำศัพท์เราจะได้จำได้แม่นนะคะ อย่างเช่น blue สีฟ้า white สีขาว ถ้าครูโบถามว่า red สีอะไรคะเด็กๆ เด็กๆก็ต้องตอบได้นะ เป็นคะแนนทางนั้นเลยนะคะ ที่ครูโบสอนไป อย่าลืมนะคะ ไม่แน่นะ เดี๋ยวครูโบจะให้อัดคลิปวิดีโอส่งเรื่องสี ให้ผู้ปกครองถามแล้วให้เด็กตอบส่งมาให้ครูโบดูด้วยนะ เด็กๆต้องไปฝึกนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ครูโบฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ